ลุกขึ้นมานี่แล้ว ขอให้แม่หนูท้องไวๆนะ จะได้กินฟรีเนาะ ต้องทำยังไงถึงท้องหนู โอเคครับ ขนมปังเทวดาให้แม่หนูท้องนะ จะได้กินฟรี
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน
เอ อสาธุให้แม่ท้องเร็ว
นี่คือเสียงจากทางร้านสาหร่ายพวงองุ่นของเราเองค่ะ
ไม่ได้
วันนี้เรามีสาหร่ายพวงองุ่น
ไม่ได้ต้องท้อง
สาหร่ายปูอัดสาหร่ายชุดจัมโบ้สดสะอาดส่งตรงจากฟาร์ม
ต้องท้องเนาะ โอเคเยี่ยม ต้องท้องเท่านั้น อ่า สาธุแล้วลูก
นะคะ มาให้
ตายแน่มึง
ได้ลองลิ้มชิมรสกัน รับรองค่ะว่าจะต้องติดใจแน่นอนนะคะ
ไปไหนครับ
สาหร่ายพวงองุ่นแหล่งรวมวิตามินมากมายกินเพลินอร่อยดีมีประโยชน์
เดี๋ยวเนาะ
เชิญทางนี้เลยค่ะสาหร่ายพวงองุ่น
พ่อนจะไปหาศาสตร์น้ำ
สาหร่ายปูอัด สาหร่ายชุดจัมโบ้มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด อร่อยติดลิ้น ฟินติดใจค่ะ
ได้กันครับ ได้ <laughs> เพื่อ